สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็มาดูสูตรเด็ดนะครับผมสำหรับพ่อพันธุ์นะครับ เมื่อช่วงหัวค่ำนะครับผมผสมเจ้าคิงเกเนอร์แล้วก็คัพเค้กไปนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะเพิ่ม พลังทดแทนนะครับผมให้ มีพลังงานนะครับผมมีน้ำในตัวเขาเยอะๆนะครับผม ให้มีน้ำเชื้อเยอะๆนะครับเนาะ ก็สูตรนี้ลองไปปรับใช้ดูนะครับผมก็จะใส่ไข่2ฟองนะครับไข่2ฟองผมจะลวกเอานะครับ ก็ จากที่เคยลองดูนะครับไม่เคย ไม่ให้กินกับกิน ถ้ากินแล้วก่อนผสมสักวันหนึ่งอ่ะน้ำมันจะข้นนะครับน้ำมันจะข้นนะ อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะ เอาจริงนะครับลองไปปรับใช้ดูนะครับ ก็นี้ก็คือ ไข่นะครับไข่ นี่เลย ไข่แกะไข่มือเดียวเป็นบ้างครับ เชฟน่าจะเป็นนะครับเนาะ นี่ เอ้ยเป็นนี่ว่า อันนี้ แล้วก็ ชิดมือหน่อย เราก็ต้ม น้ำร้อนไว้นะครับอันนี้ร้อนมากเลยนะครับร้อนมาก เราก็เทไปเลย ครับ ประมาณนี้ แล้วก็เราก็ ปิดฝาไว้นะครับผมน้ำร้อนมากเลยนะครับ ปิดฝาไว้แล้วก็เราก็ จับเวลาไว้นะครับผมสัก3นาทีนะครับผม3นาที นะครับ3นาทีพอ นะครับแล้วก็มันจะขุ่นขึ้นนะครับไข่มันจะโดนน้ำร้อนแล้วมันจะขุ่นขึ้นนะครับแล้วก็เอาไป ผสมกับอาหารเม็ดนะครับ ผสมกับอาหารเม็ดแล้วก็บาฟนะครับ ผสมกับอาหารเม็ดแล้วก็บาฟเดี๋ยวผมให้ดู ครับผมนี่ บาร์ฟนะครับ เป็นโครงไก่บดละเอียดนะครับอันนี้ก็คือเป็นอาหารหลักอยู่แล้วนะครับผมอาหารหลักแล้วก็ เป็นอาหารเม็ดนะครับอาหารเม็ดของผมนี่ก็คือจะใช้เป็นรสเนื้อนะครับรสเนื้อ เม็ดก็ ไม่ใหญ่มากครับผม เม็ดไซส์กลางๆนะครับ นี่คืออาหารเม็ดนะครับแล้วก็ ใส่ผสมไปกับไข่นี่นะครับไหนดูนะครับดู นี่เห็นไหม แป๊บเดียวมันขุ่นขึ้นนะครับ เพราะน้ำร้อนมากนะครับผมก็ ทำให้ตัวผู้นะครับผมพ่อพันธุ์เรามีน้ำเชื้อนะครับผมแล้วก็มีพลังงานนะครับผม น้ำเชื้อก็จะข้นขึ้นนะครับ ก็มีไข่ น้ำร้อนเนี่ยต้มใส่กาง่ายๆนะครับแล้วก็ใส่กับอาหารเราปกตินี่แหละครับเวลาให้เขากินนะครับผมก็จะมีบาฟนะครับ โครงไก่บดละเอียดแล้วก็อาหารเม็ดนะครับประมาณนี้แค่นี้เองครับ ง่ายๆนะครับผมใครมีข้อเสนอแนะนะครับผมหรือว่าวิธีอย่างอื่นนะครับ เสริมวิธีอย่างอื่นก็ช่วยคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมใต้คลิปนะครับ EP นี้นะครับผมไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็มาแชร์นะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็พูดคุยกันนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมก็มีอะไรก็พูดคุยกันนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้ทำ EP ต่อๆไปด้วยนะครับ EP หน้านะครับผม พูดคุยว่ากันใหม่นะครับผม EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ